สวัสดีแฟนมวยปล้ำทุกท่านด้วยครับผม ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่สถานีมวยปล้ำนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านคงจะทราบกันดีนะฮะว่ามวยปล้ำนั้นเนี่ยมีทั้งความสนุกความมันมีความหลากหลายทางอารมณ์ที่สื่อออกมานะฮะและถ่ายทอดมอบให้กับผู้ชม ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงความน่ากลัวด้วยเช่นกันครับโดยเฉพาะตัวละครมวยปล้ำที่ต่างจากนักมวยปล้ำทั่วๆไป ซึ่งนักมวยปล้ำส่วนใหญ่นะฮะก็จะสวมกางเกงขาสั้นกล้ามโตๆเป็นภาพที่คุ้นชินตาของแฟนมวยปล้ำแทบจะทุกคนนะครับ แต่จะมีนักมวยปล้ำบางคนที่มีความแตกต่างและโดดเด่นต่างจากคนอื่นออกมา นั่นก็คือนักมวยปล้ำที่มีกิมมิคแปลกๆแต่งตัวประหลาดๆมีความน่ากลัว ที่เห็นเพียงแค่เดินออกมานั้นก็ทำให้ท่านผู้ชมทุกท่านรวมถึงคนดูในสนามรู้สึกกลัวได้ซึ่งจะมีนักมวยปล้ำคนไหนบ้างมาดูกันได้เลยครับกับ5นักมวยปล้ำที่น่ากลัวน่าขนลุกสยดสยองพร้อมแล้วก็มาสยองแบบหลอนๆไปด้วยกันได้เลย อันดับที่ 5 The Undertaker เปิดมากับอันดับนี้นะฮะพามาที่ตำนานนักมวยปล้ำที่ทุกคนคุ้นตากันดีเขาก็คือ The Undertaker นั่นเองสุดยอดตำนานนักมวยปล้ำสายดาร์กที่เป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลก แม้แต่คนที่ไม่ใช่แฟนมวยปล้ำก็ยังรู้จักหรือต้องเคยได้ยินชื่อของชายผู้นี้มาบ้างสุดยอดนักมวยปล้ำจอมสัปเหร่อคนตายเดินได้นักมวยปล้ำที่มีอิทธิฤทธิ์ปาฏิหาริย์มาจากหุบเขามรณะเขาถูกยกให้เป็นนักมวยปล้ำที่น่ากลัวที่สุดตลอดกาลคนหนึ่งซึ่งหนึ่งในสิ่งที่แฟนๆจดจำได้ก็คือความดาร์ก รวมถึงการพลิกกลับดวงตาให้เป็นสีขาวทั้งดวงทั้งสองข้างพร้อมกับท่าเชือดคอที่นักมวยปล้ำคนใดเห็นแล้วก็ต้องหวาดผวากันทุกรายเพราะนั่นบ่งบอกว่าความตายกำลังจะมาเยือนแล้วซึ่งโดยปกติเราควรจะจัดอันดับให้ Undertaker เป็นอันดับหนึ่งแล้วด้วยซ้ำแต่ในกรณีนี้เนื่องจากทุกคนก็รู้จักชายคนนี้เป็นอย่างดีอยู่แล้วถ้าหากจะอันดับในเรื่องของความน่ากลัวของนักมวยปล้ำก็ต้องมีชื่อของชายคนนี้อยู่แล้วแน่นอนดังนั้นในคลิปนี้เราจึงขอจัดเขาไว้เพียงอันดับที่5ก็พอเพราะถึงอย่างไรซะสำหรับ Undertaker ก็ถือว่าขึ้นหิ้งไปแล้วทั้งในเรื่องความขลังความน่ากลัวลึกลับตลอดจนกลายเป็นตำนานนักมวยปล้ำไปตลอดกาลเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วในคลิปนี้เราจึงจะมาเน้นไปที่นักมวยปล้ำคนอื่นๆที่น่ากลัวกันบ้าง อย่างเช่นอันดับที่4 Giant Gonzalez สำหรับในอันดับที่4นี้พามาเจอนักมวยปล้ำที่น่ากลัวนามว่า Giant Gonzalez ที่เป็นนักมวยปล้ำที่สูงที่สุดในยุค WWF นักมวยปล้ำผู้นี้มีความสูงมากถึง7ฟุต8นิ้วด้วยกันหรือราว237เซนติเมตรรูปร่างราวกับปีศาจ นอกจากร่างกายที่ใหญ่โตแล้วชุดของเขายังดูแปลกตาอีกด้วย ซึ่งเป็นชุดที่มีลายกล้ามเนื้อที่เห็นได้อย่างชัดเจน อีกทั้งยังมีขนขึ้นอีกด้วย แลดูแล้วก็แปลกและน่ากลัวมากเช่นกัน เป็นนักมวยปล้ำที่ทำให้คนดูรู้สึกกลัวได้มากในยุคนั้น สาเหตุแรกเลยก็คงเป็นเพราะว่าคนอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้ นอกจากนี้แล้ว Giant Gonzalez ยังเคยต่อสู้กับ The Undertaker ในศึก WrestleMania มาแล้ว และทำให้นักมวยปล้ำที่น่ากลัวไม่แพ้กันอย่าง The Undertaker ต้องหมดสภาพถึงกับสลบกันเลยทีเดียว อีกทั้ง Giant Gonzalez ยังเคยได้เขมือบนักมวยปล้ำคนอื่นๆมาแล้วมากมายนับไม่ถ้วน สิ่งที่เขาเป็นนั้นราวกับปีศาจที่ทำให้ผู้คนต้องหวาดผวากันไปทั่ว โดยปัจจุบัน Giant Gonzalez ได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้ในวงการมวยปล้ำก็คือความน่ากลัว ความแตกต่างที่ไม่เหมือนใคร ความโหดที่ยากจะรอดพ้นได้ เรียกได้ว่ามากพอที่เขาจะเป็นตำนาน อันดับที่ 3 พาปาชังโก มาต่อกันกับอันดับที่ 3 กับนักมวยปล้ำที่มีความน่ากลัวไม่แพ้ใครอีกเช่นกัน เขาก็คือปาปาชังโก หรือที่รู้จักกันดีอีกชื่อหนึ่งก็คือ The Godfather นั่นเอง ซึ่งเขาเป็นนักมวยปล้ำที่เน้นไปที่ความลี้ลับ เวทมนต์คาถา เขามีสไตล์การแต่งตัวแบบหมอผีวูดู ใบหน้าเขียนด้วยสีขาวและยังมีสีดำทับ เขามาพร้อมกับอาวุธในมือนั่นก็คือ หัวกะโหลกที่พ่นควันพ่นไฟได้ อีกทั้งเขายังมีกระดูกมาร้อยทำเป็นสร้อยคอคล้องเอาไว้อีกด้วย ซึ่งปาปาชังโก้นั้น ถือเป็นนักมวยปล้ำที่ดูแปลกตาและน่ากลัวมากสำหรับแฟนๆมวยปล้ำในยุคนั้น อีกทั้งเขายังทำให้นักมวยปล้ำคนอื่นๆหวาดกลัวมาแล้วมากมาย และปัจจุบันเขาก็ได้เข้าสู่หอเกียรติยศของสมาคม WWE เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำที่เป็นตำนาน และสร้างสรรค์ผลงานที่น่าจดจำให้กับวงการไว้ตลอดกาลและทำให้แฟนๆจดจำได้ เขาก็คือปาปาชังโกหรือ The Godfather นั่นเอง อันดับที่ 2 Doink the Clown สำหรับในอันดับนี้ไม่รีรอพามาที่นักมวยปล้ำที่นามว่า Doink the Clown นักมวยปล้ำปริศนาที่เป็นผู้ลึกลับอีกคนหนึ่ง ที่ไม่เคยเปิดเผยใบหน้าที่แท้จริงออกมาให้โลกได้รู้ โดยเขามาในกิมมิคของตัวตลก คุณอาจจะสงสัยว่า ก็ไหนบอกว่าจัดอันดับนักมวยปล้ำที่น่ากลัวไง และตัวตลกนี่มันน่ากลัวตรงไหนวะสำหรับใครที่คิดอย่างนั้นอยู่นะฮะ ก็คงจะไม่เคยดูภาพยนตร์เรื่อง It และถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็อย่าเพิ่งแปลกใจครับ มาดูกันต่อไปนะฮะ ซึ่งเจ้านักมวยปล้ำตัวนี้เนี่ยฮะ ถึงแม้ว่าจะแต่งตัวเป็นตัวตลกก็จริง แต่ผมก็อยากให้มองในอีกมุมหนึ่งแบบนี้ครับ คุณไม่มีทางรู้เลยครับว่าภายใต้หน้ากาก หรือว่าสีสันบนใบหน้าของเขาเนี่ยนะฮะ ตัวตลกตัวนี้เนี่ยคือใคร และคุณจะมั่นใจได้อย่างไร ว่าเขาจะมาเพื่อเล่นตลกจริง ๆ หรือไม่ได้มีเจตนาอื่นแอบแฝงมา คุณจะรู้ได้ยังไง ว่าภายใต้รอยยิ้มของตัวตลกนั่น มีอะไรซ่อนอยู่บ้าง ซึ่งอาจจะแฝงไปด้วยความโหดร้าย ความอันตราย และความน่าสะพรึงกลัวอย่างมากก็เป็นได้ ลองนึกดูสิครับ ถ้าจู่ๆในยามค่ำคืน คุณได้เจอกับตัวตลกแบบนี้ คุณจะตลกออกไหมล่ะครับ สิ่งเดียวที่คุณคงจะตลกอยู่ในตอนนี้ก็คือเสียงของผมนี่แหละ ถ้าสมมุติว่าเดินไปในซอยเปลี่ยวๆมืดๆ จู่ๆเจ้าตัวตลกตัวนี้ก็โผล่เข้ามาหาคุณ คุณจะตกใจหรือกลัวสุดขีดหรือไม่ล่ะครับ ถ้าสำหรับผมแล้วก็คงจะเผ่นป่าราบอย่างแน่นอนนะฮะ ผมขอยกตัวอย่างเหตุการณ์จริงจากต่างประเทศนะครับผม ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่มีบุคคลปริศนาแต่งตัวเป็นตัวตลก ที่ในมือเนี่ยถือมีดหรือว่าเลื่อยยนต์นะครับ แล้วมาไล่ฆ่าคน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำเอาหลอนและน่ากลัวสุดๆไปเลยนะฮะ แน่นอนว่าคนที่เจอแบบนี้เนี่ยก็คงจะตลกไม่ออกจริงๆ วิ่งหนีจนสติแตกกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ หรือในอีกกรณีหนึ่งนะฮะ เวลามีเหตุการณ์ที่โหดร้ายเกิดขึ้นเนี่ย คนร้ายก็มักจะปลอมตัวแต่งหน้าเป็นตัวตลก เพื่อทำเป็นว่ามาแสดง มาโชว์ มายิ้มแย้มกับผู้คน แต่ท้ายที่สุดแล้วก็กลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครตลกนะฮะ ซ้ำยังสะเทือนขวัญคนอื่นอีกด้วย ซึ่งมีบ่อยครั้งในต่างประเทศนะครับผมดังนั้นอย่าได้ไว้ใจตัวตลกเด็ดขาด คุณไม่มีทางรู้ว่าบุคคลภายใต้ชุดตัวตลกนี้เป็นใคร และเขากำลังคิดจะทำอะไรกันแน่ บางทีการพบกับตัวตลกในบางสถานการณ์ อาจทำให้คุณหวาดกลัวจนขนลุกไปตลอดชีวิต หรือหนักกว่านั้นก็คือ คุณอาจจะไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้อีกต่อไป และเรื่องนั้นไม่ตลกเลยครับท่านผู้ชมครับ และในอันดับที่ 1 The Boogeyman และแล้วก็มาถึงอันดับที่1นะฮะ ยืนเด่นอย่างสยดสยองกับนักมวยปล้ำที่น่ากลัวที่สุด ที่เคยมีมาก็ว่าได้นะครับ เขาก็คือ The Boogeyman นั่นเอง เป็นนักมวยปล้ำที่มีความประหลาดมากที่สุดคนหนึ่งในวงการนะฮะ ว่ากันว่าเขาคนนี้เนี่ย เป็นปีศาจอย่างแท้จริงเลยทีเดียวครับ ไร้ข้อกังขา ไม่มีใครกล้าปฏิเสธความน่ากลัวของนักมวยปล้ำรายนี้ โดย Boogeyman นั้นเป็นนักมวยปล้ำปีศาจที่ผู้ใหญ่มักจะใช้ขู่เด็กๆ ให้มีพฤติกรรมที่ดี ไม่อย่างนั้นหากเด็กคนไหนดื้อหรือเกเรขึ้นมา ก็จะต้องเจอกับ Boogeyman อย่างแน่นอน และแน่นอนว่าเมื่อได้ยินแบบนั้น คงไม่มีเด็กคนไหนกล้าดื้อหรือทำตัวไม่ดีอีกเลย เด็กทุกคนคงสงบนิ่ง ไม่ดื้อเมื่อได้ยินเสียงชื่อของนักมวยปล้ำคนนี้ The Boogeyman นั่นเอง โดยในสังเวียนมวยปล้ำนั้น Boogeyman จะเปิดตัวออกมาด้วยเสียงหัวเราะที่น่ากลัว ไฟในสนามเปลี่ยนเป็นสีแดง พร้อมด้วยเมฆหมอกควัน สร้างบรรยากาศสุดหลอน และนักมวยปล้ำปีศาจผู้นี้ก็ค่อยๆคืบคลานออกมา พร้อมกับเผยใบหน้าที่ไม่เหมือนมนุษย์ออกมา เพราะเขาคือปีศาจ ใบหน้ามีสีแดง มีสีดำสลับทับ มีตุ่มเป็นจุดๆบนหน้า และเขายังมีขนเป็นแผงคออีกด้วย เนื้อตัวมีกล้ามเนื้อที่ดูแข็งแกร่ง ทำให้รู้ว่ามีกำลังเยอะ ต่อต้านได้ยากแน่นอน มือข้างหนึ่งถือไม้เท้า อีกข้างหนึ่งถือนาฬิกาปลุก ค่อยๆคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ เพื่อมาสู่สังเวียนมวยปล้ำและทำการต่อสู้ หลอกหลอนศัตรู Boogeyman ทำให้ทุกคนที่เห็นเขาต้องหวาดกลัว เหมือนตกอยู่ในภวังค์และทำให้ทุกคนกลัวที่สุด ซ้ำนักมวยปล้ำผู้นี้ยังชอบกินไส้เดือนดิบๆแบบดิ้นได้ เขมือบกันแบบสดๆ ยั้วเยี้ยอยู่เต็มปาก นั่นเป็นภาพที่ทำให้แฟนมวยปล้ำรู้สึกสะอิดสะเอียน สยดสยองเป็นอย่างมากที่สุด Boogeyman คือที่สุดของที่สุดในเรื่องของความน่ากลัวในวงการมวยปล้ำและบางทีในยามค่ำคืน เขาอาจจะไปเคาะประตูบ้านของคุณก็เป็นได้ ทางที่ดีอย่าเปิดประตู หากคุณไม่อยากพบกับความสยดสยองแบบที่คุณจะไม่มีวันลืม พร้อมกับกลัวจนสติแตก อย่าหาว่าสถานีมวยปล้ำไม่เตือน เพราะนี่ยังเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นของความน่ากลัวของนักมวยปล้ำที่ชื่อว่า The Boogeyman คนเขียนสคริปต์นี่มันก็ชงเก่งเหลือเกินนะ ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับ 5 นักมวยปล้ำที่น่ากลัวที่สุดในโลกนะครับ ใน 5 อันดับนี้ท่านผู้ชมทุกท่านรู้สึกเกรงกลัวคนไหนมากที่สุดนะฮะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ข้างล่างเลยนะฮะ ได้มาแชร์ความรู้สึกของทุกคนกันได้เลยนะฮะสำหรับนักมวยปล้ำที่น่ากลัวเนี่ยจริงๆในวงการมวยปล้ำก็มีอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้ทางเราก็ยกตัวอย่างมาเพียง 5 อันดับที่น่าจะเป็นอันดับท็อปเลยนะฮะของวงการตลอดกาลเลยด้วยนะครับ ถ้าอยากดูภาคต่อสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างเลยนะฮะ ก่อนจากกันนะครับหากแฟนมวยปล้ำท่านใดสนใจข่าวสารบทความต่างๆ เกี่ยวกับมวยปล้ำนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องราวทุกอย่างในวงการมวยปล้ำนะครับ สามารถเข้าไปติดตามแฟนเพจ Facebook World Wrestling Mania นะฮะ เพจมวยปล้ำที่จะทำให้คุณได้รับความสนุกสนานความรู้และสาระทุกอย่างนะฮะ เกี่ยวกับวงการมวยปล้ำทั้งหน้าฉากและหลังฉากเลยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้จะมีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามสถานีมวยปล้ำเอาไว้ให้ด้วยนะฮะ และที่สำคัญฝาก Blog สถานีมวยปล้ำเอาไว้ด้วย Blog ที่เปิดโอกาสให้แฟนมวยปล้ำทั่วประเทศไทยเข้าไปพูดคุยกันถึงเรื่องใดก็ได้ในวงการมวยปล้ำนะฮะ ลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปครับผม และสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว นอนหลับฝันดี <laughs>